สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านของ Savang Channel มาแล้วมาแล้ว Savang Channel มื้อนี้เฮาสิมารีวิวมื้อนี้เฮาสิมารีวิวหน้าบ้านให้เบิ่งว่า เริ่มต้นเดือนเมษมันเป็นจังไดหน้าบ้านเฮาปลูกหยังได้แล้วว่าซั่น เอฟ ซี เฮาถามมาเป็นจังไดปีนี้คือบ่ถ่ายให้เบิ่งว่าซั่น โอ้ยมันคาโควิดพี่น้องไอ้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเอามื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเลิกการมาแล้วก็พอดีอากาศดีเนาะ หน้าบ้านคนนี่ก็ยังบ่ได้ปลูกหยังเทื่อนะให้เบิ่งเด้อนี่เด้ ยังเป็นขี้ดินอยู่เดี๋ยวนี้เด้ ยังเป็นขี้ดินตึบจิว่า บ่ทันได้ปลูกหยังเทื่อมันยังอยากจะเย็นอยู่ขนาดต้นเดือนเมษแล้วเนาะ มีแต่ดอกไม้ที่ว่ามันขึ้นเองเนาะเสียเบิ่งเด้อเฮาปลูก บ่ได้ปลูกดอกนี้มันขึ้นทุกปีทุกปีดอกไม้นี่นะอยู่แคนาดามันเป็นแนวนี้แหละเบิดหนาวแล้วมันขึ้นโลดต้นนี้บ่ตายจักเทื่อ นี่มีกอหนึ่ง สองกอ สามกออันนี้ดอกไม้ประเภทขึ้นเองมันมีหลายกออยู่เด้อมึงเด้อนี่ กอที่สี่กำลังแทงขี้ดินพี่น้องปุรุประขึ้นมานี่ สี่กอ ห้ากอดอกไม้หลายได้อยู่หน้าบ้านเท่านั้น กอที่หกอยู่นี้อยู่ทางขึ้นนี้นี่นี่ กำลังสิขึ้นมันขึ้นเองพี่น้องบ่ได้ปลูกยากดอก ปลูกปีเดียวแล้วก็แล้วเลยอันนี้เมืองนอกเป็นแนวนี้แหละ โอ้อันน้อยๆนี่มาดามเพิ่นหว่านผักหอมป้อมเลยนี่ ขึ้นอยู่นี่อีกอันนี้มันดอกอีหยังเนาะบ้านไผก็มีดอกอยู่นี่เขาจะมักปลูก ลืมชื่อแล้วดอกไม้เจ้าของก็ได้ นี่อันนี้ก็นี่กำลังขึ้น นี่กำลังจะขึ้นมา แต่ว่าอยู่ทางข้างๆนี่ก็บ่ได้ปลูกคือกันพี่น้องผักบัวแบงบ่เพิ่นเอิ้น ขึ้นเองสโนว์เปื่อยแล้วขึ้นเองแล้วนี่นะ มาเบิ่งข้างนี่ดู ดอกไม้เฮา โอ้นี่ดิ กำลังแตกขึ้นอีกทิศสองทิศพี่น้องจังมาเบิ่งในเรื่องนั่นนี่ อันนี้ค่อยหาเขาออกจากในเฮือนมานี่นะ ต้นดอกเศรษฐีบ่มีดอกแล้วปีนี้ยังบ่ทันออกหาเขาออกจากในบ้านมาตั้งไว้หน้าบ้านมื้อนี้แหละ อากาศสมสิบสี่ สิบห้าเลี้ยวออกมา กับต้นอันนี้ แต่ว่าผักบัวเฮานี่บ่ได้ปลูกพี่น้องมันขึ้นเองบ่งามงามได้กินย้อนนี่นะตั้งแต่เดือน สามเดือนเดือนสี่ต้นเบิดต้นเดือนสี่มาบ่ได้กินบ่ได้ซื้อผักบัวใบ มันขึ้นเองอยู่หน้าบ้านเฮา บ้านฝรั่งมีแต่ดอกไม้บ้านเฮามีแต่แนวกินนี่ ผักหอมป้อมมาดามเพิ่นหว่านกำลังสิขึ้น อันนี้ผักหอมป้อมนี่ จังซี่ล่ะยังบ่ได้ปลูกหยังเทื่อคันเฮาปลูกหยังเทื่อแล้วเฮาก็จังสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่นี่ยังแปลนเติดอยู่ อันเหลืองๆอันบ่แม่นดอกไม้เด้พี่น้องมันหญ้า <laughs> ไม้อยู่หน้าบ้านบ่แม่นของเฮาดอกคนคนข้างบ้านนี่คือดอกซากุระอยู่ญี่ปุ่นขนาดนั้นบ่นี่ แต่ว่าสโนว์เปื่อยแล้วก็ เดือนห้ากลาง ท้ายเดือนห้านี่ก็บานเต็มเลยนี่พี่น้องนี่ อันนี้บรรยากาศอยู่หน้าบ้านเฮาเนาะนี่ ให้เบิ่งภาพรวมๆ ยังบ่ได้ปลูกอีหยังเทื่อ อันนี้ทางบ้านฝรั่งฝรั่งแห่งบ่มีบ่คือบ้านเฮาฝรั่งนะบ่ได้ปลูกดอก นี่ให้เบิ่งทางไกลบรรยากาศหน้าบ้านเฮาบ่ปลูกกันเฮาปลูกเฮาจะสิถ่ายให้เบิ่งนี่ ยังแปลนเติร์ดอยู่ยังบ่มีหยังพี่น้อง ยามฮ้อนนะบัดนี้เฮาสิไปถ่ายหลังบ้านให้เบิ่ง ว่ามาดามเพิ่นปลูกหยังได้แล้วนะบรรยากาศหลังบ้านนี่แม่นต้นผักกฐินหาก็เอาออกมามื้อนี้ เอฟ ซี ทั้งหลายนี่ ให้เอาเต็บแต่งเอาออกจากในเฮือน เห็นบ่ปีกายนี่มันงามๆอันนี้ก็แม่นต้นทุนของมาดามเพิ่นเอาเข้าทูนที่เขากินกับตำบักหุ่งนั่นดิเบิ่งใบมัน แต่ว่าผลไม้ผลปลูกเขายังบ่มีหยังปลูกเทื่อมีแต่ของที่ว่ามันขึ้นเอง เช่นว่าหอมลาบเนาะหอมมิ่งนะหอมมิ่นอันนี้ กำลังแตกขึ้นมาในอีกทิศหนึ่งก็พันได้แล้วนี่นี่ สองทิศอันนี้มันหอมลาบหอมมิ่นเฮา อันนี้แค่ต้นผักขี้หูด ต้นน้อยเพิ่นเอาออกมาจากในเฮือนมาดามเราเลี้ยงดีดอก แถมด้วยอีหยังก็นี่นะอันดอกหยังก็ ต้นมังมีสีสุกว่าซั่น มาเบิ่งข้างในผักบัวพี่น้องได้กินย้อนแล้วผักบัวเฮานะ บ่ได้ปลูกดอกอันนี้นะขึ้นเองพุ่น ผักบัวมีผักเทียมแซมหน่อยนึงโอ้ยตำบักหุ่งได้เรื่องกับหอมลาบ แต่เพิ่นยังบ่ได้ปลูกหยังเทื่อดอกมีแต่หว่านผักกาดบ่ผักกาดหื้นหน่อยนึงนี่เด้อันนี้ก็เลยอันนี้ก็เป็นดินให้ไปซื้อมา สามสี่สิบถุงแต่ว่าเราใส่ไปหลายแล้วแหละ ดิน ทับซอยนี่เด้ นี่ส่วนหนึ่ง นี่เพิ่นเอามาใส่ในถังนี่อย่างซี่ละ เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดดอกเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดการเด้ เป็นโควิดอยู่บ้านเป็นปีแล้ว บัดนี้เรามาเบิ่งที่เรากะเตรียมไว้ อันนี้นี่แม่นกะเตรียม ถ้าเบิ่งเอาจักสิปลูกหยังยังบ่ฮู้เทื่อนี้นะ โอ้เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพี่หน่อยหนึงก่อน ย่างมาเบิ่งผักบัวสุมนี่เบิ่งดูฟาดสิโทพี่น้อง เบิ่งผักบัวสุมนี่ อันนี้มัน พุ่นนะขึ้นเองผักบัวเลยเดี๋ยวฮู้ทางกินบ่ได้ซื้อเขากินยากปีนี้ ถอกสิขุมรถงวงซะนั่น นี่เบิ่งบรรยากาศทางไกลก็ยังบ่มีหยังซะดอกนี่ก็เป็นต้นมะเพ็ดเพิ่นหาก็ไปซื้อมาบางนึงนี้นี่ครับตอนเพิ่นไปซื้อ lobster มานี่เด้ มะเพ็ดฝรั่งมะเพ็ดใหญ่แต่ว่าลูกสาวมักอันนี้นี่นี่ แล้วก็มีมะแตงแตงอังกฤษ กระแตะหนึ่งสี่ต้นนี่นะนี่ นี่เบิ่งหมากมันเป็นแนวนี้นี่นี่นะเด้แตงอันนี้แหละ cucumber มันอยู่นี่นะ หนึ่งสองสามสี่สาม สามแตะสิบสองต้นแตะเท่าไหร่นี่ยาย ห้าดอลวะ อันนี้เป็นต้นมะเร็นน้อยเฮ็ดไปโลดมันต้นมะเร็นน้อยอันนี้นะ แล้วก็ สี่ต้นมักตัวมัดเชอรี่เฮาละ อันนี้ก็แม่น ดอกดาวเรือง หนึ่งสองสามสามสามเก้าเก้าต้น เพิ่นซื้อมามื้อนี้พ่อเพิ่นไปซื้อ lobster นะเพิ่นสิเตรียมปลูกว่าซั่นนะเพิ่นปลูกดอกไม้อันนี้นะเพิ่นมาดามเพิ่นปลูกลงแล้วอันนี้นะ บรรยากาศอยู่หลังบ้าน นี่เตรียมปลูกดอกไม้อันนี้นะ แต่ยังบ่มีหยังเทื่อ มีแต่แนวนี้แหละบ่มีหยังมีแต่ดอกไม้มีแต่กับแนวขึ้นเอง อันนี้ให้เบิ่งภาพรวมๆทั้งไก่ ยังบ่มีหยังอยู่หลังบ้านเขายังบ่มีหยังเทื่อนี่ ยังเป็นเติร์ดๆอยู่อีกประมาณ ทิศสองทิศพู้นแล้วนี่อยู่ในเฮือนหลังจากเขาออกไปเบิดแล้วก็ยังยังเหลือต้น ต้นผักขี้หูด ต้นหมกยมน้อยอันนี้ท่านดิดเอาให้แต่ปีกายนี้ ต้นหนึ่งเอาไว้ให้ท่านหลุดแล้วเลี้ยงแข่งกัน แล้วก็ต้นว่านจระเข้อันนี้ยังอยู่ใน แล้วก็ต้นหมกยมใหญ่เขานี่ประจำปีอยู่นี่อันนี้พวกนี้บ่ได้เอาออกครับพูดแล้วมาฮ้อนๆก่อนจะมันตาย ให้พูดละเดือนหกเดือนเจ็ดเขาจะก็เสียออกนอกอันนี้นะ ตัวนี้แมนอยู่ทางหลังก็เบิ่งผักสุ่มดูพี่น้อง อันนี้โอ้ยผักสุ่มของพุ่นนะใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่ถ้าพัน กำลังสิเริ่มอีก สองสามทิศ จึงมาเบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกสองสามทิศอันนี้ ผักของป้อมเพิ่นว่านั่นครับ ผักบัวเฮานี่หลายแท้หลายว่าพี่น้องพุ่นเบิดทางหลังนี่ทุกคน ทุกทางกิน หิมหัวนี่แม่แต่ผักบัวบ่ทันพุ่นนะพุ่นฮอดพุ่น จนตามโต๊ะบาร์บีคิวพุ่นละ สวนเขาเป็นจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ปลูกหยังซะดอก ให้เบิ่งภาพรวมๆทางหลังบ้านเขาเป็นจังซี่พี่น้อง แล้วก็บ่มีหยังหลายดอกคลิปนี้เฮาก็อยากถ่ายให้เบิ่งมารีวิวหน้าบ้านหลังบ้านว่า สวนนะอันนี้มันข้ามบักทั่วปีกายนี่ไผเบิ่งก็คือสิจื้อได้แนวนี้ยังแห้งกันแต่บ่มีหยังปลูกเทื่อ นี่ พูดแล้วท้ายเดือนห้าเนี่ยว่าเขาสิเริ่มปลูกแล้วนี่เขาจังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอีกสองสามทิศ นี่เป็นอันนี้รีวิวให้เบิ่งซื่อๆน้อยนึง โอ้ลืมรีวิวบ้านน้อยให้เบิ่งหกแค่หกว่าเฮือนหลังน้อยนี่ เข้าไปบ่ได้เลยยามนี้คนจักมันยังจะอึดอัดเต็มอันเนี้ยนะคน อันนี้เฮือนน้อยบนเก็บของอันเนี้ยเลยเข้าบ่ได้ บ่ถ่ายหกโพด <laughs> หัวสีไข่เฮากำลังแช่ไว้นี่นี่หัวตะไคร้เฮาเตรียมสิปลูกแล้วนี่นะนี่นี่ หัวตะไคร้ นี่ให้เบิ่งภาพรวมทั้งไกลๆนี่ข้างบ้านหัวกะซีแล้วนี่นี่นะ ซ้ำนี่ละนี่นะนี่ ฮะสำหรับคลิปอันน่ะรีวิวหน้าบ้านหลังบ้านเฮาคลิป ต้นเดือนห้าเนี่ยก็บ่มีหยังดอกถ่ายให้เบิ่งว่าหน้าบ้านเฮาเป็นจังไดก่อนสิปลูกหลังบ้านเป็นจังไดหั้นนะ ก็มีเท่านี้แหละเวลาเฮาปลูกแล้วเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เทื่อนึงเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อที่ติดตามชมช่อง Savang Channel เฮานะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เฮาขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย